สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาเจอกันกับน้องชาแนลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะ น้องชาแนลไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีเพื่อนมาเพียบเลยค่ะคุณนะคะ เราก็จะไปดูผีกันดีกว่าค่ะนะคะ เราจะไปล่าท้าผีกันซึ่งอ่ะเพื่อนคนแรกนะคะนี่ค่ะ คนหัวแดงๆนี่นะคะ พี่บอลนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่บอลครับ
ค่ะคนต่อมาค่ะ คนต่อมาค่ะ
ครับนิวครับผมสมิเอลเดอะเกมเมอร์ครับผม
ค่ะ ค่ะติดตามช่องได้นะคะ Smell the Gamer นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ คนต่อมานะคะ คนนี้จะมาขับรถให้เราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับโจครับผม
ค่ะพี่โจนะคะ ปากแดงจังเลยค่ะ ใช้ลิปสติกยี่ห้ออะไรคะคุณ
แล้วมีคนมาสาย
อยากไทยครับ
ใครคะ
คนมาสายมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ
นี่นี่เลยคนนี้มาสาย
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่วาค่ะ จากช่องไอว่าวาไรตี้นะคะ
ค่ะตามกันได้นะคะ
มีหลายช่องอีกไอว่าวาไรตี้ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูผีกันค่ะ ขึ้นรถค่ะ
อ่ะเติม
นะคะ คนขับรถคะ
ปั๊มเติมน้ำมันเสร็จละเต็มละ
คนขับรถดิ้งใหญ่เลยนะคะ <laughs> ไปค่ะ
เติม M100เต็มกระเป๋าเลยน่ะ
นั่นเห็นไหมใครนั่งหน้าได้กินM100กับคนขับรถนะคะคุณ
ตากินเอง
ตีฉันสวยค่ะฉันนั่งหลังค่ะ ทำไมไม่ขึ้นรถกันคะ ขึ้นรถไม่ได้อะติด ขยับหน่อยจะขึ้นด้วย
<laughs> ต่อขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งที่บาร์ขึ้นเนี่ยครับ
โอ้ยวิ่งใหญ่เลยค่ะ ขึ้นไม่ได้ติดเข้าไปแล้วค่ะ โอเคค่ะ
แล้ว
ไปค่ะ อันนี้เป็นทัวร์ไฮโซนะคะ คุณผู้ชมนะคะ เราต้องนั่งลีมูซีนเท่านั้นค่ะนะคะ เราไม่ใช่ทัวร์กะโหลกกะลาไก่กาอาราเล่นะคะคุณ
<laughs>
โอเคซึ่งเดี๋ยวใครมาดูคลิปนี้แล้วเล่นเกม
หอม
GTA นะคะ แล้วแบบโอ๊ยดูผีตรงไหนอะพี่เดี๋ยวเดียนจะพาให้ดูก่อนนะคะกดเข้าไปที่แผนที่ค่ะคุณนะคะ แล้วก็เลื่อนแผนที่มานะคะ ตรงบริเวณข้างบนนะคะ ข้างบนสุดๆเลยค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะมีถนนเล็กๆอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ ช้าๆนะคะตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะ mark จุดค่ะ ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แถวนี้ค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ นะคะ mark กันเอาไว้นะคะ ถ้าจะมากันนะคะ โอเคค่ะ ใครโทรมา
Boss, it's me. Look, this girl.
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 15:30 3:30 นะคะ ซึ่งผีเนี่ยจะโผล่มาตอนเวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ถ้ามาหลังจากเวลานี้ที่ไม่ใช่ช่วงเวลานี้ คุณจะไม่พบกับน้องผีค่ะ เพราะว่านางตีตั๋วเที่ยวเดียวมา ไปไม่กลับแค่เท่านี้ เวลาเท่านี้แค่นั้นค่ะคุณ ซึ่งผีเนี่ยมีประวัตินะคะ คุณผู้ชมก่อนอื่นนะคะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะท่านนะคะ เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตค่ะ นะคะ ช่อง search ค่ะนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า K I W L นะคะ ทันไหมคะนะคะ แล้วเสร็จแล้วกด enter ค่ะคุณเชิบนะคะ จะเจอเว็บขึ้นมาค่ะ www.whokill อ่านว่าอะไรอะ leonorajohnson.com ใช่ไหมคะ ตายแล้วอีฉันอ่านผิดอ่านถูกนะคะงงกดเข้าไปค่ะ นี่ค่ะก็คือ ลีโอโนล่าค่ะที่นางเป็นศพเป็นผีค่ะเดี๋ยวเราจะไปปะกับนางกันค่ะคุณผู้ชมนะคะอ่ะในนี้ก็จะมีประวัตินะคะว่านางเป็นใครอย่างไรนะคะก็เขาก็บอกว่าเมื่อวันที่17มกราคม1975นะคะก็มีคนตายค่ะก็กี่ปีแล้วบวกลบคูณหารกันเองนะคะ ก็หลายปีแล้วล่ะค่ะเราก็จะไปเจอนางค่ะนี่ค่ะก็นี่คือสภาพศพของนางนะคะที่นางถูกฆ่าตัดตอนและตายค่ะคุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะ สยองพองขนมากเห็นไหมเอาเท้ามาต่อเป็นมือเอามือมาต่อเป็นเท้าอะไรก็ไม่รู้นะคะคุณอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูสภาพศพนางกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะตอนนี้เรามาดูสภาพในรถลิมูซีนกันหน่อยนะคะอุ้ยตายแล้วพี่วาคะ นั่งดีๆหน่อยค่ะหวอออกค่ะ <laughs>
แต่ว่าแต่เขาเราก็หวอออกบอกเลย
จะดูสิคะ
จริงเหรออุ้ยตายแล้วหนู
เออนั่นน่ะสิ
มองไม่เห็นหวอตัวเองอะ <laughs> ตอนนี้นั่งกัน3คนและอีก2คนอยู่ข้างหน้านี่ คนขับกับพี่นิวนั่งอยู่ข้างหน้านะคะ
ข้างหลังไม่หมุนกระจกขึ้นแล้วครับ
หมุนไม่ได้นะคะ
แอร์ออก
ไม่ใช่ผลกระจก แตกค่ะ
วันนี้กระจกแตกด้วย
รับลมรับลม
อ๋อ
ดูสิ
วันละลมเข้าแรงแรง
นั่นสิ นี่ข้างบนมีกระจกด้วยล่ะ
อะไรลมมันคนละส่วนกันนะคะข้างล่างข้างหลัง
ใช่มันกั้นอยู่นะเนี่ย พี่นิวทำไมนั่งข้างหน้าคะ
เปิดสลูปหน่อยค่ะ
จะไปกินM100คนขับเหรอคะ
ใช่มีเต็มเป้เลยอ่ะ
ได้โยนมาข้างหลังมั้งค่ะโยนเข้ากระโปรงพี่วาเลยค่ะเนี่ย
โอ้โหอะไรคะเนี่ยโอ้โห
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วเดี๋ยว
ทางลัดทางลัด
อุ้ยตายแล้วไปไหนคะไปไหนคะ อ๋อล้อใต้สะพานเลยนะคะเนี่ย ทางรถไฟ เดี๋ยวอาลีมูซีนขึ้นเขาเลยเหรอคะคุณ โอ้ my god
นี่ถ้าคนไม่รู้ทางมาไม่ได้นะเนี่ย
นะเพิ่นว่าเรามีคนขับรถมือหนึ่งของลอสซานโตสมาด้วยค่ะคุณ
<laughs>
ปรากฏ
อ้าว เขาพิการ
ว่าขึ้นผิดเขาค่ะคุณผู้ชม
เหรอคะมือหนึ่ง
<laughs>
มันที่จริงมันเป็นทางขึ้นครับตรงเนี้ยให้แต่เขาให้เดินขึ้นครับแต่เราขับขึ้น
อุ้ย ข้างหน้ามีคนกางเต็นท์ด้วยอะ
อุ้ยมีคนตั้งแคมป์ด้วย
เราไปทักทายเขาหน่อยไหมคะ ดูสิ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ลงมาทักทายหน่อย
แวะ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 
เขามารอดูผีเหรอ
ฮัลโหลเธอมาดูผีกันเหรอคะ
Bring them titties over here, sweetheart.
เจ๊ อีนี่มันถักเปียเหมือนเราเลยอะ
อันนี้ที่ก่อเกิดเหตุฆาตกรรมแถวๆนี้แหละ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อันนี้คือเป็นจุดเกิดเหตุเหรอคะตรงไหนคะ
ดูจากในรูปได้ไหม ดูในรูปก่อน
เนาะ
Whatever.
ใช่มันมีรูปอยู่ในเว็บ
โอ้โห นี่ถ้าไม่ได้มากับทัวร์จะไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ นี่คนพวกนี้เขาคงมาดูผีเหมือนกันเนอะเธอมีรถขึ้นดอยไหมไปกับเราได้นะแต่เราเก็บตังค์นะคะคนละ1,000 เหรียญค่ะ ไปไหม
โอ้โห
หาเงินสุดฤทธิ์ <laughs> เขาไม่ตอบเราเลยอะพี่ บอลเขาไม่ตอบเราเลยแหละเราคุยด้วยเขาไม่คุยกับเราด้วยอะทำไงดี
นี่เลยไม่คุยใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยตายแล้ว
แน่
อุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้วอุ้ยคนขับรถเราถือขวานวิ่งไล่จามขวานเลยค่ะคุณผู้ชมตายแล้วโหดจังเลย
คุยด้วยไม่คุย
<laughs> นั่นน่ะสิ มีเต็นท์เพียบเลยอะ
ไปต่อกันเถอะ
ไปค่ะ
ใกล้มืดแล้ว
ไปค่ะ ขึ้นรถค่ะ ไปค่ะตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยไม่
ครับ
ทีนี้
ไกลแล้วอีกนิดเดียว
ออกสองคนเลยทีนี้
นั่ง
ตอนนี้เราจะเริ่มขึ้นดอยกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตายแล้วลิมูซีนจะไหวไหมคะเนี่ย เฮ้ยอะเอาเฮ้ยอะเฮ้ยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาอ้ายตายแล้วตาย
ต้องลงไปเข็นไหมเนี่ย
โอ๊ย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 
ตาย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 
โอ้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 
ไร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 
ตาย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  นี่มีคนอยู่ตรงข้างล่างอ่ะยืนอยู่ตรงเต็นท์นะเธอมาช่วยดันรถหน่อยแล้ว เธอขอแรงหน่อย <laughs> เรียกมันมาช่วยดันรถเร็วเธอ
ไอ้สองคนเมื่อกี้วะเนี่ยกลับมาอีกแล้ว
สองคน ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม โอ้โห เฮ้ยอะ
โอ้โห
เฮ้ยอะ
แต่นี่มันเป็นทางถนนนะถนนขี่จักรยานเหรอเล็กขนาดเนี้ย
เนาะ นั่นน่ะสิ
โอ๊ยไปได้ค่ะไปได้
ตายแล้ว ขับรถนี่ลุ้นกว่าเจอผีนะคะคุณ <laughs> เดี๋ยวถ้ารถตกลงมานี่เราอาจจะเป็นผีนะคะเราจะไปดูผีนะเราจะมาเป็นผีแทนหรือเปล่าคะงงๆเอายังไงคะยังไง
ก็ต้องเดินแล้วล่ะดูแล้ว
โอ๊ย
ต้องเดินใช่ไหมคะ
น่ากลัวมาก
น่าจะไกลสุดแล้วล่ะตรงเมื่อกี้
ใส่ต้องลงเดินครับ
โอเคค่ะ
รีวิวลงจอด
ว้ารถหล่น
เมื่อกี้คือจุดจอดรถใช่ไหมที่เขากางเต็นท์กัน
อ่ะลงนี่ก็ได้
โอเคค่ะไปค่ะคุณหญิงทั้งหลายคุณชายคุณหญิงเดินกันค่ะคราวนี้ เดินตรงไหนตรงนี้
ต้นสูงซะ
เอาคนขับ ตามนำไปเลยค่ะ
ใช่ละค่ะส้นสูงต้องส้นสูงหนึ่ง
ใช่ค่ะจิกส้นสูงปีนเขาค่ะ
จะให้ใส่รองเท้าผ้าใบ The best ก็ไม่ใช่นะคะ
ใช่ค่ะเราต้องสวยไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่ค่ะลง Facebook แล้วอวดเพื่อนค่ะเพื่อนอิจฉาเล่นว่าเราเจอผีค่ะ เอาข้างหลังตามมาค่ะ
ไฮโซไม่เคยเจอผีมากันเต็มยศเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยส้นสูงหักส้นสูงหัก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะถึงแล้วไปค่ะวิ่งไปค่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นแบบทางให้เดินเลยเนาะ เฮ้ยอะ เดี๋ยวดูซิตอนนี้กี่โมงแล้ว6 โมงทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวผีจะโผล่มาตอน5 ทุ่มนะคะคุณผู้ชม นู่นใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ออย เมื่อยขาจังเลยอะ
ต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยนะ
ใช่ นี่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 ตรงนี้ค่ะ
ไม่มีทัวร์ที่มาโดยเครื่องบินเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ค่ะรู้สึกว่าผีมันจะมาโผล่ตรง
มีอะไรเหรอ
จุดชมวิว
แถวแถวตรงไหนตรงนู้นหรือเปล่านี่นี่ตรงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ถึงครับ
นี่ค่ะผีมันจะมาโผล่ตรงนู้นค่ะ ตรงก้อนหินก้อนนี้ค่ะ
นู่นไง ผีวิ่งนำไปข้างหน้า
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อใช่
อันนี้นางฟ้าค่ะ
อ๋อ
นี่
เอานั่นผีเห็นผีหรือเปล่าน่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวผีจะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว 4 ทุ่ม 15 นาทีเดี๋ยวอีก45 นาทีผีจะมาแล้วค่ะคุณนางจะมาโผล่อยู่ตรงนู้น ก้อนหินก้อนนั้นนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน นี่ก้อนหินก้อนนี้ค่ะ นี่ค่ะแถวนี้ค่ะยังจะมาโผล่ค่ะนะคะผีชื่อนางลีโอโนราคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะรอดูนางลีโอนะคะว่าสภาพนางจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะว่าเหมือนกับในเว็บที่เราดูกันหรือเปล่าค่ะคุณเฮ้ย รอแป๊บหนึ่งเนาะกี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงค่ะรอแป๊บหนึ่ง นางจะมาแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว20 นาทีอุ้ยตายแล้วข้างหน้าวิ่งไปถึงตรงนู้นเลยเหรอคะไม่กลัวผีหลอกเหรอคะ
ตื่นเต้นจุง
เดี๋ยวผีจับกินตับนะคะนั่นน่ะ ใครไม่ได้อาบน้ำนะคะระวังนะคะผีกินตับนะคะ อะไรปลาอะไรไปนะคะนั่นน่ะปลาอะไรไปนะคะ
ทำไดไอซ์ผีเปล่า ไดไอซ์ไดไอซ์สั่งผีมา
อุยตายแล้วไม่ได้ไอด้วย ตอนนี้กี่โมงแล้วอีก10 วิค่ะคุณผู้ชมนับถอยหลังค่ะ9 8 7 6 6สิคะ
มีไดไอด้วย
5
อุ้ยมีการเปิดตัวที่อลังการ
4 3 2โอ้เสียงสะท้อนเสียงสะท้อน 1
แล้ววินาทีทำไมนานจัง
มาแล้วผีมาแล้ว
มาแล้ว
นู่นนู่นนู่นคุณผู้ชมนั่นผีค่ะเห็นไหมคะอุยตายแล้วมีควันด้วยค่ะ
ส่องกล้องสิ
นู่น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 เห็นไหมฮัลโหล
โอ้ยมีเลือดออกตาด้วย
ฮัลโหลลีโอโนล่า ว่าแต่ทำไมสภาพเธอไม่เหมือนกันในเว็บไซต์เลยคะเอาพี่บอลไปยืนอยู่เลยตรงผีคะ
บอลเลือดลด เลือดลดเลือดลด โอ้
เอา
ผีเอาไป
ผีฆ่าตาย
ใครเป็นอะไรตายคะ
ผีแม่ไม้
โดนผีฆ่าเหรอคะ ตายแล้ว
เป็นผีแม่ไม้
พี่บอลเดินไปอยู่ตรงผีโดนผีฆ่าตายเลยนะคะนั่นดูสิดูสิดูสิ
วางเดินไปดูซิ
นั่น พี่ว่ายืนอยู่ตรงนู้นค่ะ
ไม่เอากลัวผี
ฮัลโหลสวัสดีค่ะลีโอ ลีโอทำไมไปรออยู่นั้นคะดูสิมีแมงหวี่แมงวันรออยู่ข้างๆลีโอด้วยค่ะคุณเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันจะได้ไหมเนี่ย
ลีโอพูด
อุ้ยตายแล้วผีหายค่ะคุณผู้ชม ผีหายนะคะผีหายห้ามผลนะคะใครอย่าผลนะคะผีหายค่ะ <laughs> ร้าย อ๋อถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆผีมันจะหายเห็นป่ะ แต่ถ้าเราเดินออกมาผีมันจะกลับมานี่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 อ่ะพี่บอลไปทำอะไรอยู่ตรงผีคะ พี่บอลในผีหักคออยู่นะคะ
พี่มาเดาผีจ้ะ
ไอ้ไอ้ <laughs> ดูสิผียืนมองแรงค่ะผีมองแรงใส่ค่ะนู่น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 
ผีน่ากลัวมากเลยอ่ะ
อุยตายแล้วใครจุดพลุใส่ผีคะ เอายิงผีด้วยค่ะ
โอ้ยยิงก็ไม่โด ด้วย
เฮ้ยมันจะไปแล้ว
รู้
กี่โมงแล้วเนี่ย อีก20 นาทีค่ะผีมันจะไปตอนเที่ยงคืนค่ะเดี๋ยวเซลฟี่กับผีกันค่ะคุณผู้ชม
พี่มันเป็นไอด้วยอะ ไกลได้แค่ไหนอะ
นะคะ
เออเซลฟี่
เซลฟี่ก่อนอุ้ยกล้องช้าเหลือเกินตายแล้วอีฉันใช้อะไรอยู่คะเนี่ยซัมซุงหรือเปล่าคะเนี่ย
เซลฟี่
กล้องอื่นมากเลย นี่ผีข้างหลัง
มันไปแล้ว
ข้างหลังผีค่ะ นางลีโอยิ้มหน่อยค่ะยิ้มค่ะยิ้มทำไมไม่ยิ้ม1 2 3ถ่ายรูปก่อนอุ้ยตายแล้ว
ตื่นกล้องอะไรอ่ะ
โอ๊ยผีหายพอเข้าไปอยู่ใกล้ๆมองไม่เห็นผีเลยอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ
เชฟเซลลี่
ผีหายหรือยังคะตอนนี้กี่โมงแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนค่ะวายผีหายแล้วคุณผู้ชม
หายแล้ว
โอ้ยยังไม่ทันเซลฟี่กับผีเลยอ่ะ
เซลฟี่ได้หนึ่ง
วาย
เออเซลฟี่ไม่ได้อ่ะหาไม่เจอมันวนทางไม่ได้อ่ะ
รูป
หรอแล้วมายืนอยู่ตรงนี้เวลาพี่เปิดกล้องเซลฟี่มันเห็นผีด้วยเหรอพี่
ตายแล้ว
มันต้องหันหลังให้แล้วก็เซลฟี่
หรอ
เฮ้เซลฟี่
หันหลังแล้วมันก็หมุนไม่ได้
นี่ค่ะข้างหลังเห็นผีไหมคะพี่บอล
เห็นครับ ผีใส่หมวกสีดำอ่ะ
<laughs> ผีใส่หมวก
นี่ครับผีครับ
<laughs> ผีใส่หมวก
นี่ค่ะคุณผู้ชมถ้าผีมามันจะมายืนตรงนี้เห็นปะมีรอยเลือดด้วยอ่ะเอ๊ะนี่ไม่ใช่เลือดผีป่ะคะเมื่อกี้หนูเห็นมีคนตายอยู่ตรงนี้นะคะ
ไหนลองไปยืนดูสิคะไหนลองไปยืนสิคะตรงนั้นนะคะยังไงนะคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะถ้าใครจะมาดูผีนะคะผีจะอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ถ้าเรามองลงไปข้างล่างนะคะเราก็จะเห็นประภาคารค่ะนะคะคิดว่าผีน่าจะคลานขึ้นมาจากไอ้อะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะไอ้
ระยะตรงนั้นเลยเหรอ
ดิฉันไม่ใช่ผีนะคะไอ้อย่าร้ายค่ะอย่าร้ายอ้อย
เอาผี เอาผี
ตายค่ะคุณผู้ชมสวัสดี ทำไมร้ายกับหนูอย่างนี้